Sony WH-CH สี่ร้อย Bluetooth ตัวนี้นะฮะผมได้ใช้งานมาประมาณ สาม ปีนะครับ คุณภาพเสียงต่างๆ แบตเตอรี่เนี่ยดีมากๆ แต่ว่าสิ่งที่ติดปัญหาอยู่ก็คือตัว cushion ตรงนี้นะครับ มันเริ่มจะเปื่อยจะลอกแล้ว ก็ลองหา solution นะครับ มันมีขายแยกใน Shopee แต่น่าจะเป็นของเทียบนะ อันละ สี่สิบ บาทนะครับ ไม่ใช่คู่ละ สี่สิบ บาท ลองสั่งมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเปลี่ยน แล้วลองใช้งานให้ดูกันว่าเป็นยังไงไปชมกันเลยครับผมสวัสดีครับ พบกับผมพองธนพงษ์คณะเจริญกับ PGS All Channel ของเราทำรีวิวสินค้ามากมายหลากหลายเลยนะครับ ถ้าท่านเข้ามาชมเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ โอเค เจ้า cushion ตัวนี้นะครับ ก็มีขายอยู่ใน Shopee นะ ถ้าส่งจากจีนเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่ออันนะครับ การเปลี่ยนหนึ่งครั้งก็ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทอย่างแน่นอน ถ้าสนใจก็ลงไปซื้อกันได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างนะ ตัวผมสั่งมาจากจีนเนี่ยใช้เวลาส่งมาประมาณกี่วันวะสิบประมาณสิบวันนะครับ มาถึงเรามาลองเปลี่ยนกันเลยนะฮะ ตัววัสดุก็คล้ายๆกับของเก่านะครับ อาจจะมีความแข็งกว่านิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราดึงของเก่าออกก่อน ของเก่ามันเปื่อย เปื่อยยุ่ยมาก อืม การถอดออกนี่ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เอาของใหม่เนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะ ตัวสีเนี่ยก็เหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องสีเลยเรียบร้อยไปแหละหนึ่งข้างนะครับ ดูโอเคดีนะฮะ แต่ว่าความนิ่ม ความนิ่มของฟองน้ำเนี่ย เทียบกับอันเก่ามันน่าจะนิ่มกว่าอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็ เออ ตัวฟองน้ำที่อยู่ด้านในเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกันประมาณหนึ่งเลย แต่ว่าไอตัวระยะของหนังที่เขาให้มาเนี่ยมันน่าจะน้อยกว่าสำหรับตัวใหม่นะครับ อาจจะต้องใช้งานรอให้มันยืดสักนิดหนึ่ง ใส่ข้างถัดไป เทคนิคนะการใส่นะครับ ก็คือเราพยายามเอามุมใดมุมหนึ่งเนี่ยเข้าไปให้ได้ก่อนนะ แล้วล็อกไว้นะครับ แล้วก็ดึงยืดในส่วนถัดมา แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็เอานิ้วเราเนี่ยล็อกตำแหน่งที่เราเพิ่มเข้าไว้ได้แล้วเนี่ยเอาไว้นะครับ แล้วก็ดึงด้านใหม่ใส่เข้าไป ล็อก แล้วก็ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ จนมันครบรอบ พยายามดูให้ด้านข้างเนี่ย มันกินเข้าไปในตัวร่องนะฮะ ใช้เทคนิคนี้แล้วรวดเร็วขึ้นเยอะจากอันที่แล้วนะครับ มาดูความเรียบร้อยของงานเนี่ยก็อาจจะดูไม่เรียบร้อยเท่าของแท้เดิมนะครับ แต่การใช้งานเนี่ยก็ ถือว่าดีกว่านะครับ เวลาที่เราใช้ไม่ต้องกังวลว่าเออมันจะหลุดออกไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ ด้วยความที่มันเก่าและค่อนข้างเปื่อยมากแล้ว การสวมใส่นะครับก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างจากอันเก่ามากเท่าไหร่นะทีแรกที่ลองกดดู ถ้าใช้นิ้วกดเนี่ยมันจะรู้สึกแข็งกว่านิดนึง ใส่เข้าไปกับหูแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกนิ่มสบายดีไม่ได้ไม่ได้แตกต่างจากอันเก่าตอนซื้อมาใหม่ๆ ดีเลยทีเดียวแหละ เหมือนได้หูฟังใหม่เลย ตัว cushion ตัวนี้ก็สั่งได้ใน Shopee ใน description ด้านล่าง คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ติดปัญหาตรงไหนคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ไลค์ Subscribe กันเช่นเคยสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมกัน ผมพองธนรัตน์พงษ์คณะเจริญกับ PGS OON ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ